ว้าวได้มาแล้วค่ะทุกคน Labubu v สาม เขาเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะคะทุกคน วันนี้เราได้มาวันที่ ยี่สิบหก เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร เป็นของที่ยังเหลือในสต็อกใช่ไหม ที่เขาไม่ได้จองไว้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปต่อแถวมา ไม่นานเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ แกะเลยค่ะ เริ่มจากตรงไหนดี ไม่เห็นเขาเห็นตรงนี้มันมีสติกเกอร์ ไม่ใช่ มันต้องใช้กุญแจ แป๊บนึงนะ จะพยายามแกะไม่ให้น้องเป็นแผล โอเค นี่ทุกคนมันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สี่ แล้วก็มี secret อีกหนึ่ง แล้วในนี้มันมีทั้งหมด หกกล่อง เราซื้อมากล่องเดียวพอ นี่ค่ะฝากด้วยนะคะ วิธีการแกะก็คือแกะจากตรงนี้
โชว์หน่อยดิ
แกะเลย
พูดดังๆหน่อย
แกะเลย <laughs> พูดดังสุดแล้วเนาะ
มีเล็บไหมเนี่ย
ไม่มีเล็บเพราะครูให้ตัด <laughs> แกะไม่ได้เลยพี่
ได้แล้วได้แล้ว
คนไม่ออกอ่ะ
มาแม่ทำให้
ได้ละได้ละ ว้ายมัน
พับสิลูกพับไว้พับ
เข้าไปข้างในอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะแบบแกะแบบเหมือนที่เขาขายกัน
แกะยังไง
<laughs> นี่ เอากล่องมากันนี่
นี
นี่อย่างนี้ใช่ไหม
่
แล้วเขาก็จะพับตรงนี้ลง เขาก็จะพับตรงนี้ลง นี่แล้วก็ นี่
<laughs>
แบบที่เขาขายกัน
ไหนดูดิโชว์หน่อยอ่ะ
นี่มันเป็นอย่างนี้ <laughs> มาทุกคน เริ่มแกะ อยากได้นี่ อันนี้มันเรียกร้อง มันเรียกหา มาทุกคน กันเลย เราเคยเห็น secret แล้วใน TikTok แต่ว่า ก็อยากสวยอยู่ secret อยากได้อยู่ เราจะดูขออนุญาตดูการ์ดนะ เพราะว่าเราจะเอาตัวที่เราชอบเท่านั้น มันก็เหมือนเป็นการสุ่มไปอีกแบบนั่นแหละ คือการดูการ์ดด้วย ค่อยๆแกะเถอะ อุ้ย เห็นแล้วอ่ะ วายขาด ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ย
สีอะไร
สีส้ม Happiness สีส้มแม่อยากได้ไหม
ไหนดูดิ
สีส้ม
อ่ะแกะเลย
เก็บก่อน เก็บก่อน
เก็บก่อนเหรอ
เก็บก่อน
<laughs> เก็บก่อน
ดูตัวอื่นก่อนเป็นตัวแรกนะ
โอเคอ่ะ
อันนี้เป็นกล่องที่สอง
ค่อยๆแกะนะลูก
ว้าว เสียงนี้ช่างหอมหวาน มันต้องแกะตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆแกะอันนี้ออกมา พออันนี้ออกปุ๊บ โอ๊ยแกะยากอ่ะ ทำไงอ่ะ ทุกคนมันแกะยากมากเลย มันมีวิธีแกะที่ดีกว่านี้ไหม <gasps> love แน่เลยอ่ะ อันนี้ได้ตัว love แน่เลยสีชมพู love อยากได้ไหม
อยากได้
โอเค เก็บก่อน <laughs> เอาแกะเลยก็ได้
<laughs>
เพราะว่าแม่อยากได้สีนี้
โชว์ดีลูกโชว์ดี
ว้า
สวยมาก
ว น่ารักมากทุก
สวยจังเลยอ่ะ โอ้ย
นี่โฉมหน้าคนอยากได้ โฉมหน้าคนอยากได้
น่ารักมากอุ้ย
ไปกันต่อ
น้องน่ารักมากโอ้ย
ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้เลยอ่ะ
น่ารักสุดๆเลยอ่ะ โอ
ยังไม่ได้ตัวที่ฉันอยากได้เลยอ่ะ
้ย
ไปกันต่อ
น้องชื่ออะไรนะ เลิฟเหรอ
love ไปกันค่ะ
น้องเลิฟโอ้ยน่ารักมากค่ะ อื
หนูไปกันต่อแล้วค่ะแม่
ม แม่ยังฟินอยู่เลยอ่ะ
จะพยายามแกะให้น้อยที่สุดแบบแกะ
นี
ให้ไม่
่
ไม่มี ไม่
เอ้ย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 หล่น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  อืมเอาตรงนี้
เออ นี่ไงเจอวิธีแกะที่ดีที่สุดแล้ว
โอ้น้องหล่น
แม่อย่าไปวางอย่างนั้นมันเลอะ
เออเหรอ อืมน้องน่ารักมาก สีฟ้า
ก่อน
<laughs> เก็บก่อน
ดูตัวอื่นก่อนเป็นตัวแรกนะ
โอเค
อันนี้เป็นกล่องที่สอง
ค่อยๆแกะนะลูก
ว้าว เสียงนี้ช่างหอมหวาน มันต้องแกะตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆแกะอันนี้ออกมา พออันนี้ออกปุ๊บ โอ๊ยแกะยากอ่ะ ทำไงอ่ะ ทุกคนมันแกะยากมากเลย มันมีวิธีแกะที่ดีกว่านี้ไหม love แน่เลยอ่ะ อันนี้ได้ตัว love แน่เลยสีชมพู love อยากได้ไหม
อยากได้
โอเค เก็บก่อน <laughs> เอาแกะเลยก็ได้
<laughs>
เพราะว่าแม่อยากได้สีนี้
โชว์ดีลูกโชว์ดี
ว้า
สวยมาก
ว น่ารักมากทุก
สวยจังเลยอ่ะ โอ้ย
นี่โฉมหน้าคนอยากได้ โฉมหน้าคนอยากได้
น่ารักมากอุ้ย
ไปกันต่อ
น้องน่ารักมากโอ้ย
ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้เลยอ่ะ
น่ารักสุดๆเลยอ่ะ โอ
ยังไม่ได้ตัวที่ฉันอยากได้เลยอ่ะ
้
ไปกันต่อ
น้องชื่ออะไรนะเลิฟเหรอ
เลิฟ ไปกันค่ะ
น้องเลิฟอุ้ยน่ารักมากค่ะ อื
หนูไปกันต่อแล้วค่ะแม่
ม แม่ยังฟินอยู่เลยอ่ะ
จะพยายามแกะให้น้อยที่สุดแบบแกะ
นี
ให้ไม่
่
ไม่มี ไม่
เอ้ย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 หล่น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  อืมเอาตรงนี้
เออ นี่ไงเจอวิธีแกะที่ดีที่สุดแล้ว
โอ้น้องหล่น
แม่อย่าไปวางอย่างนั้นมันเลอะ
เออเหรออืมน้องน่ารักมาก สีฟ้า
สีม่วง
สีฟ้าสี
สีม่วง
จริงเหรอ
สีม่วง
ไม่เห็นหน้าหนูชัดๆไหนไหน
สีม่วงได้แล้วตัวที่อยากได้สีม่วง
ไหนไหนสีม่วง
สีม่วง
ว้าวสีม่วงเอาแกะเลย
ตัวที่ฉันอยากได้ไม่เก็บก่อนนะไม่ใช่
เก็บก่อนเหรอ
ตัวที่ฉันได้มันมาแล้ว
อ่ะเอาน้องเอากันอันไหนไหนดูใกล้ๆดิ <laughs>
น่ารักมากๆวางเลยวางน้องไว้ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อืมเดี๋ยวน้องนอนนอนตรงนี้ก่อนก็ได้
อ่ะแกเผื่อเจอ
อืม
secret ขอตรงกลางเลยแล้วกัน อยากได้ secret มาก
อืม
คือสีม่วงกับ secret นี่คือตัวที่อยากได้ที่สุด อันนี้คือทนุถนอมสุดแล้ว
อุ้ยสมอย่างที่รอคอยจริงๆเลยลูก
มันแกะไม่ได้ สีเขียว
สีเขียวยังยังยังเอาเก็บก่อน
อยากได้ไหม ยังอันนั้นเก็บก่อน ทุกคนอันนี้คือตัวรองสุดท้าย ตัวที่ห้า เราค่อยๆแกะ
เอาให้หนูขยับให้เห็นหน้าหนูชัดๆดิเอาอันนี้ขยับดิอืม
เคยมาทุกคน
อืม
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะแล้วลมมันมาไง
อืม
โอเคทุกคน สีฟ้า เก็บก่อน <laughs> ทุกคนตัวสุดท้ายเราอยากได้สี เหลือตัวอะไรบ้างตอนนี้เราได้สีม่วง
สีส้ม
สีส้ม love love สีฟ้า สีเขียว ตอนนี้ลุ้นเอาว่าจะได้ตัวนี้หรือว่าจะ secret หรืออาจจะได้ซ้ำ มาดู
เอาโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ฟองสุดท้ายค่ะ เฮ้ย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น คือได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละ ไม่ได้ซีรงซีเรียส โอ้ย ไม่ได้ secret ทุกคน กล่องนี้ไม่มี secret ได้ตัวสุดท้ายค่ะทุกคนเป็นสีชมพูอ่อนอ่อนเอาไหมสีชมพูเหลือง
ก็สวยนะแม่ว่า
เอาไหมล่ะ ตอนนี้เราได้คนละตัวแล้วไงแม่
อืม เอาเก็บก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยแกะออกมา
โอเคค่ะ ทุกคนก็จบการรีวิวไปแล้ว
อ่ะโชว์น้องเอาน้องขึ้นมาหน่อย
อดได้ secret แต่ได้ทุกสีแล้ว ตอนนี้คือได้ทุกสีแล้วเหลือ secret ตัวเดียว
อืม ไปซื้อมาอีกสักกล่องใหญ่ๆไหมคะ
<laughs> เก็บเงินก่อน
โอเค โชว์โชว์น้องก่อน เอาขึ้นน้องขึ้นมา โชว์หน่อย love love
ทุกตัวจะเป็นพาสเทลอย่างนี้เลย น่ารักมาก
เอามา เอามา ไหนโชว์โชว์ใกล้ๆ
ก็ไม่คิดว่าจะแบบจะมีคนเขาเรียกอะไรนะ อยากได้ Labubu v3 ขนาดนี้แบบไปต่อกันเยอะมาก น่ารักมากทุกคนก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย